อ๋อพามาเก็บผักผงชูรส
สวัสดีครับ
โอ้เก็บผักผงชูรส
อันนี้
สวัสดีค่ะ
มีป้า
สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะโอ
สวัสดีครับ ครับ
เห็นตัวจริงนะเพิ่งเห็นตัวจริงนะดู
้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ลุงมีคนโหดหลายคนเลย
งานอะไรครับ
อันนี้งานศพงานศพจ้ะพอดีเอาออกมาแล้ว วันสุดท้ายแล้ววันนี้เจ้าเพิ่งเสร็จ
ครับเสร็จเนาะ เสร็จเลยครับ
เป็นยังไงสบายดีไหมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ดีค
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่รับ
ะ
ค่ะ
ทำบ้านให้
เด้อ
แม่ครู2 วัน ก็ได้ไปเยอะอยู่
มาแต่ไหนนี่ ไปไหนมา
เนี่ยมาจากบ้านในบ้านใน
น้องงูเหลือม
บ้านน้องงูเหลือม
หนองงูเหลือม
ครับ
คนอยู่ยโสยังไม่รู้จักหนองงูเหลือม
อำนาจครับอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญครับ
เลย เชิญค่ะเข้าบ้านเลยค่ะ บ้านเลย
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณค่ะจ้า
มาเห็นยโสเลย
จ้า
กอดก่อนเลยแม่ เมื่อวานก็กอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
ครับผม
สุขหายก็หายสุขหายโรคหายไปนะลูก
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่ากุญแจมาไปเปิดห้องเอากระเป๋า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นั่งก่อนค่ะ
โอ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมบ้านเนี่ย
้มาถึงบ้าน
ยังค่ะ
ยังต่อเติมอะไรครับ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยลงรถยังไม่ได้ลงรถยังไม่ได้
ยังต่อเติมอะไรอีกครับ
ตุ๊กกี้
ลงรถกับครัว
เท่าไหร่แม่บอกลงไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่ เอาบอกว่า อันนี้เพิ่งจะไป700,000 กว่า
โอ้โห
ขนลุกเลย
ลุงบอกค่า700,000มาให้ลุงได้ใหญ่กว่านี้นะแม่
บ่
โอ
เอาเปิดไฟขึ้น
้
ลุง 700,000
ก่อนลูก
เอ้า
จ้ะ
ก็เยอะก็เฉพาะม่านก็ปาไปแสนกว่าแล้วม่าน
เยอะ
มาเด้อใครจะยืนก็ยืนเด้อ
ครับนั่งครับนั่ง
เหมือนม่านอ่ะ
ค่ะ
บ้านเดียวเลยตอนนั้น
ที่แรกเป็นสองชั้นครับแล้วก็แม่
ห้องม่าน
มันเป็นบ้านไม้ก็เลยเอาลงมาเป็นชั้นเดียว
ตัดมาเป็นชั้นเดียว
ครับนี่มีรอยต่อให้เห็น
จ้ะ
อ๋อเป็นบ้านไม้
เอาป้าแตนไม่ได้มาด้วยเลย
น้องตุ๊กกี้นะคะแฟน
ป้าแตนไม่ได้มา
ป้าแตน
ชิโกนะ FC
ไม่ได้มาด้วยครับแม่
เออ
ป้าแตนติดทำบุญบ้านในวัดน้ำเที่ยง
จ้ะ
แม่คือ
ก็เลยมา2 วัน
แม่บ่นอยากจะไปกราบองค์ปู่หลายครั้งแล้วแม่เนาะ
โอ้อยากไปมากเลยแต่ไม่มีโอกาส
ครับ
แม่เห็นแต่ในวิดีโอแล้วแม่ก็บอกว่าอยากไปอยากไป
นี่ก็เพิ่งจะดู เพิ่งจะปิด
ครับ
แต่วันนี้ได้ไปสมใจ
จ้ะ
ไปนอนไปเที่ยวดู
ยายเพนอยากกอดมากอยากกอดลุงพลมาก แต่นั้นแต่นี้เขารับทำอาหารอยู่ ไปบ้านไหนแล้วก็ไม่รู้ มันจะหงายเงือบนะลูก
ครับ นี่ไงนี่ไงรถนี่ผมซื้อให้วันแม่เห็นไหม
เนี่ย
ทีแรกขับไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คล่องเลยบอกไปวัดไปอะไร
ขี่ไปวัดอย่างเดียวไม่ไปไหนหรอก
ไปวัดไม่ได้เดินเลยทีนี้
มาหาแม่ไม่อยู่บ้านนี้ไม่เห็นก็คือไปวัดเลย
จ้ะ
ทุกวัน
บ้านติดแอร์ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ติดยังไม่ได้ติดเลยค่ะ
ไม่ติดครับ จะติดไหมครับแม่แอร์
ติดสิคะ
หลอด หลอดซาลาเปานี่สว่างอยู่ตอนแรกนะเนี่ย
นะฮะ
ก็ดูไปก่อนนะสัน
สว่างตอนแรกครับไปมาสู้แบบนี้เราไม่ได้เนาะ
หลอดนีออนธรรมดาไม่ได้
สู้หลอดนีออนมาไม่ได้
150นี่หลอด
<laughs> ฮะ
หลอด150นี่
บางทีสู้หลอดนีออนไม่ได้
แม่
ที่ออฟฟิศผมก็ บ้านกอกๆผมก็เปลี่ยนจากหลอดซาลาเปาเป็น อย่างนี้แล้ว
เป็นหลอดยาวเลย
ครับ มันมีสามสีอ่ะ
กว้างอยู่บ้านก็สามห้องนอนสี่ห้องนอน
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเป็นสามสี ครับ
เดี๋ยวเราป้าถูกเลขแล้วป้าจะติดแอร์ให้เนาะ
เอาไหมแอร์
เอาไหมคะลุงถามเอาไหมคะ
เอาแอร์ไหม
นี่ผมวันนั้น
เอาเหรอหนูชอบห้องแอร์เหรอ
ยังไม่ได้ติดแอร์สักห้องเลย
เราชอบห้องแอร์หรือว่าชอบห้องพัดลม
ได้
เหลือติดแอร์กับติดกล้องวงจรปิดยังไม่ได้ติด
กล้องกับมันเนี่ยติด
ครับ
ก็ ร้อนในห้องนอนไม่ได้แม่กับหลานต้องออกมานอนข้างนอกพากันมานอนข้างนอกหมดเลย
มันชั้นเดียวเนาะ
โอ้ยผมมาเห็น ผมก็ยังร้อนสงสารลูกสงสารหลานอยู่
อืม
ไม่แพงหรอกแอร์แค่
หมื่นกว่าบาทเนาะ
ยังไม่มีเวลามาลง
มันถูกไปครับหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทแม่9,000 BTU ป่ะ
จากแล้วแล้วแต่เขา
หมื่นกว่าบาทมัน9,000 BTU เนาะ
แล้ว แล้วแต่เขาจะนั่น
เอา
เอาสัก
ให้แม่
เอา20,000
18,000
เอา
เออเกือบ
18,000 BTU
เออ
แอร์บ้านอ่ะมันเย็นอยู่ประมาณ20,000
อืม
20,000นิดๆเนาะ 25,000 26,000
20,000 กว่า
จ้ะ
ครับ
เป็นไรเดี๋ยวเอาสามล้อแม่ไปเข้าไฟแนนซ์ก่อน
ไม่มีปัญหา ถ้าโกจะทำอะไรก็แต่ขนาดที่มันยังจะขายเลย
แม่ให้ขายวะเนี่ยลุงจะซื้อต่อนะ30
ให้ขายเลย
ล้านเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันติดวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็ติดแม่น้ำด้วย
เออ
ครับ
ที่8 ไร่
ไร่เท่าไหร่ครับไร่กี่ล้าน
เขาขายกันไร่ละล้านกว่าๆนี่แหละน้าเขาขายอยู่
อืม
ของแก10 ไร่แกก็ขายเอาไปหมดแล้วไปเมืองจันทร์
จ้ะ
ทำดีดี
ทำเลดีหน้าสถานธรรมนี้ก็ที่เรา แต่เป็นชื่อบีนาหมดนะ
ครับ
มีนาไม่มีใครรู้จัก
ดูดูผมดูดู
จิโกจะได้รับมรดกแล้ว
ว้าว
รับมรดก
โอ้โหแม่ดู
แม่เตรียมเสื้อผ้าหมดหรือยังครับ
นั่นแหละอยู่ในตะกร้าแหละเอาไปขึ้นรถเลย
ยิ้มหวานเลย
ผ้าห่มอะไรเตรียมหมดแล้ว
โอเคค่ะ
จิโกยิ้มหวานเลย
ปิดเทอมนั้นวันไหนครับ
นี่รับมรดกแม่ยาย
30 ตุลา
หลายล้าน
โอ้ยงั้นพรุ่งนี้ก็ไปเล่นสวนน้ำกับพี่น้ำมนต์เนี่ย
โอ้โห
ส่วนน้ำเตรียมหรือยัง
อุ้ย
ชอบใจเลยเขาเตรียมเสื้อผ้าเลย
นี่ชุดว่ายน้ำเอาแล้วด้วยนี่
โอ
ตาเป็นวาวเลย
้ย
นั่นป้าเฟิร์นมา
พรุ่งนี้นู่นแต่ว่า
เฮ้ย
ครับแม่
อ่าน
ติดตามอยู่นะ
ครับ
ติดตามทุกที่ทุกทางเลยนะจะบอกให้
ครับผม
ป้า
ป้าถ้าป้าว่างว่างวันไหนเดี๋ยวผมจะพา
แฟนคลับป้า
ไปไหมล่ะคืนนี้ไปเก็บเสื้อผ้าเลยเดี๋ยวพาพวก
ไปเที่ยว
วันนี้ไปไม่ได้ไม่ว่างค่ะ
มาส่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าว่างครับ
ตอบแบบเต็มที่เลยไม่ว่างค่ะ
ไปรอบหน้าเนาะ
จ้ารอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าก็ได้ครับ
รอบหน้า
เอาให้ว่างก่อนพอดีมีงานศพเราต้องช่วยงานเขา
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปหรอก
ครับ
มาเห็นหน้าแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
สวัสดีค่ะพี่อิง
ครับ
นั่นพี่ยิงมาแล้ว
หลานค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
อย่า
โอ้ยทางนู้นยิ้มยิ้มใหญ่เลยจะได้ไปแล้ว
คนไหนจะได้ไป
ไปเที่ยวแล้ว
ได้ไปยังไงก็เตรียมเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำให้เรียบร้อยเลย
มั่งคนไหนจะได้ไปมั่งเออ
น่าจะสองคนนี้แหละ
น่าจะสองคนนี้ใช่ไหม
ที่เขาไปนั่งเฝ้าอยู่ทั้งวัน
บอกแล้ว
เขาไม่ได้กางเกงนี้มาไหน
วันนี้ สัญญากับน้ำมนต์จะพาไปสวนน้ำ
โอ้พอดีเลยเนาะ
เออไปเล่นสนามกับพี่เขาไหมล่ะ
ใช่อันนี้เขาก็ไปตรงหน้าบ้านประจำมีสวนน้ำเหมือนกันค่ะ
นี่ก็
อันนี้ว่าจะไปนู้นน่ะสวนน้ำที่มุก
ครับเมื่อเช้าผมก็ยังคุยกับเขาว่าเดี๋ยวไปขอนแก่นจะพาไปสวนน้ำแล้วก็คิดอยู่ว่าเออลุงบอกจะพาเด็กไปสวนน้ำไม่รู้จะไปวันไหนเผื่อพรุ่งนี้จะได้ไปเอ้าได้ไปจริงเลย
ครับ น่าจะได้พรุ่งนี้น่าจะ
ได้ไปเลยบุญวาสนาก็จะได้
ได้ไปเฉยเลย
พี่ยิงไปไหมล่ะพี่ยิง
ไปเที่ยวด้วย พี่อิงไปสอบยังไม่เสร็จเลยจ้า
โอ้พี่ยิงสอบยังไม่เสร็จ
โรงเรียนยังไม่ได้ปิด
อันนี้ในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ในเมืองแต่เป็นนอกเมือง
เป็น
ชานเมือง
อ๋ออยู่
ชานเมืองค่ะ
เป็นชานเมือง
ชานเมือง
ชาญ
ชานเมืองไม่ใช่ในเมือง
ชานเมือง
เมื่อก่อนก็เป็นบ้านนอกนี่แหละเดี๋ยวนี้มันก็เมืองมันหุ้มมาหมดแล้ว ก็เลยเป็นอยู่ในเมือง
บิ๊กซีก็เถิดเป็นนี้ไปหน่อย
เหมือนแอนเลย
บิ๊กซีก็เลยไปนิดนึง
เหมือนบ้านแอนที่สุรินทร์เลย
ครับ
เมื่อก่อนก็จะเป็นบ้านนอกนะไม่มี
นี่นะคะ
ต้องไปอีก
เราก็ได้มาบ้านจิโกโอ้โหเนาะข้าวของของ
เอากระเป๋ามาที่จ๋าหน่อย ใช่ พี่น้อยเอามา
นะคะ
กระเป๋าจ๋ามาให้หน่อยสีดำ
โอ้โหเนาะ
ก็ ตอนนี้ผมก็
โอเค
โอ้บ้านเขาใหญ่มากเลยนะคะ
ตั้งใจไว้ว่าจะช่วยเหลือสังคมนี่แหละเพราะว่า
FC เขาบอกว่า
เราผมมาได้
โอ้ยบ้านเราก็
ราคาเนาะ
รับโอกาสจาก
วันที่เท่าไหร่
FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาช่วย
วันที่ 11นี่บุญกฐินบ้านเรา
ก็หลายแสนแล้วนะคะบ้านนะคะโอ้โหสวยงามมากจริงๆนะคะ
สนับสนุนสินค้าผมจนผมมี เงินที่จะสร้างวิชาชีพทนายก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ
เสร็จ คดีเสร็จ ศาลชั้นต้นเสร็จแล้วตอนนี้
สินค้าของบริษัทบุญโฮมซับท่านใดสนใจนะคะอยากจะช่วยคุณลุงคุณ
ยังครับ 31 ตุลาตัดสินครับ
31 ตุลาตัดสิน
ป้าก็นะคะสั่งซื้อนะคะผ่านช่องยูทูบเบอร์สาย
ทีนี้ พอตัดสินเสร็จปุ๊บ
คุณลุงคุณป้าที่ท่านชื่นชอบนะคะได้ทุกช่องนะคะ
เมื่อศาลยก ผมก็สู้ศาลอุทธรณ์
ใกล้ค่ำแล้วนะคะ
เขาต้องสู้อยู่แล้วครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็
คดีอาญาเขาต้องสู้ เพราะว่ามันเป็นคดี
ขอให้ FC นะคะ
ต้องสู้จนถึงที่สุด
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ย
ไม่หมายสิ้นสงสัย
เคลียร์ก่อนนะพี่
จำปาดงด้วยนะคะ ค่ะ
ครับ
ไปในบ้าน
แล้วก็
สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
บรรดาญาติลุง
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อแม่เขาก็ช่วย แต่สิ่งที่ครับ